814EFM วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่กับผมเนี่ยก็ห่างหายไปเนิ่นนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีก อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ถ้าไม่เคยก็ฟังให้ดีครับ พระเจ้าสร้างโลก แต่ที่เหลือ Xiaomi เป็นผู้สร้าง ปัจจุบันส่วนแบ่งการตลาดของ Xiaomi ในวงการโทรศัพท์มือถือทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 11.6% เป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถืออันดับ 3 ของโลกแล้วนะครับเพื่อนๆ รองจาก Apple ที่มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 23.4% และ Samsung ที่มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 17% ซึ่งข้อมูลนี้ในช่วงไตรมาส 4 ปี ซึ่งบ่งชี้ให้เห็นว่า Xiaomi ประสบความสำเร็จในวงการไอที วงการโทรศัพท์มือถือระดับโลก และต้องดูส่วนแบ่งการตลาดโทรศัพท์มือถือของแบรนด์สัญชาติจีนอื่นๆ อย่าง Oppo ที่มีส่วนแบ่งการตลาด 9% และ Huawei ที่มีส่วนแบ่งการตลาด 8.6% เรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ซึ่งผมอยากจะบอกว่าในปัจจุบันนั้น Xiaomi ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ และอาจจะแซงหน้า Apple ในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะครับ Xiaomi นั้นต้องใช้เวลานานนับ 10 ปี กว่าจะกลายเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในแง่ยอดขาย และในแง่การรับรู้ว่า Xiaomi แบรนด์เดียว ผลิตสินค้าทุกประเภท อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ สุดยอดจริงๆ ซึ่งหากจะถอดบทเรียนความสำเร็จของ Xiaomi เนี่ย คงต้องย้อนไปตั้งแต่ปี 2010 ที่เหลยจุนเพิ่งจะก่อตั้งบริษัทขึ้นมาในปี 2011 เนี่ย Xiaomi เปิดตัวโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เป็นครั้งแรกโดยจับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการโทรศัพท์มือถือสเปคดี ในราคาสมเหตุสมผลนะครับ เมื่อโทรศัพท์มือถือ Xiaomi เข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ในฐานะโทรศัพท์ที่ทุกคนยอมรับว่าสเปคดี ในก้าวต่อไปของ Xiaomi คือการดึงดูดให้ผู้ใช้งานในระบบนิเวศของ Xiaomi เนี่ยได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของคำเปรียบเทียบที่ว่าพระเจ้าสร้างโลก แต่ที่เหลือ Xiaomi เป็นผู้สร้าง ต้องบอกว่าผลิตทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ซึ่งมีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหลายชนิดที่มีคุณสมบัติสำคัญ คือสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต และควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ที่เราเรียกอุปกรณ์ชนิดนี้ว่า IoT หรือ Internet of Things เริ่มตั้งแต่ทีวี หุ่นยนต์ดูดฝุ่น เตาปิ้งขนมปัง พัดลม เครื่องซักผ้า เครื่องฟอกอากาศ แอร์ หรือแม้แต่แปรงสีฟันไฟฟ้าก็ยังต่อ Wi-Fi ได้นะครับสำหรับแบรนด์ Xiaomi นอกจากนี้ยังเปิดรับสินค้าจาก partner รายอื่นๆ ให้มาเข้าร่วมงาน Ecosystem ด้วยกันอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้า และเป็นกลยุทธ์ในการดึงดูดให้อยู่ใน Ecosystem Xiaomi ต่อไป การที่คู่แข่งจะดึงดูดลูกค้าออกไปก็ย่อมทำได้ยาก นี่เป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญและมีความชาญฉลาดอย่างยิ่งของเหลยจุนนะครับที่วางกลยุทธ์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียว และถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ในเรื่องการออกแบบสินค้าเนี่ยมีความสำคัญเลยทีเดียวนะครับ หากเราลองเดินเข้าไปในร้าน Xiaomi สักแห่งหนึ่ง เราจะพบว่าสินค้าที่วางขายอยู่ในร้านนั้น มีหน้าตาคล้ายคลึงกันเลยทีเดียว นั่นคือเน้นความเรียบง่ายในการออกแบบ และใช้โทนสีขาวครับเป็นหลัก ทำให้เวลาลูกค้าเลือกซื้อสินค้า IoT จาก Xiaomi เนี่ยมักจะกลับมาซื้อสินค้า IoT ชนิดอื่นๆเพิ่มเสมอนะ เพราะเป็นการตกแต่งประดับบ้านไปด้วย ทุกอย่างนั้นจะเข้ากันได้ เรียกง่ายๆคือสไตล์มินิมอลแต่งบ้านคุมโทนได้ง่าย ไม่มีของใช้ภายในบ้านชิ้นไหนที่สะดุดตาจากชิ้นอื่น ซึ่งเป็นสไตล์การตกแต่งห้องนอนหรือบ้านที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าหากต้องการจะใช้อุปกรณ์ IoT ของ Xiaomi แล้วจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือของ Xiaomi นะครับ สุดยอดจริงๆ เพราะจะใช้โทรศัพท์แบรนด์ใดก็ได้ ในการควบคุมอุปกรณ์ IoT ของ Xiaomi นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Xiaomi ได้กลายเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ IoT หรือ Internet of Things ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วครับ โดยจำนวนอุปกรณ์กว่า 252 ล้านชิ้นทั่วโลก ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลเลยทีเดียวนะที่ผู้คนนิยมใช้กันทั่วโลก สิ่งนี้ได้บ่งบอกให้เห็นอะไรบ้างครับ ได้บ่งบอกให้เห็นถึงวิธีคิด แนวคิด ปรัชญาในการใช้ชีวิตในรูปแบบของเหลยจุน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งของ Xiaomi ที่ประสบความสำเร็จในเวลานี้ และก็ผมก็เชื่อว่าในอนาคตนั้น Xiaomi จะก้าวไปได้อีกไกลนะครับ ด้วยความที่ราคาค่อนข้างจะจับต้องง่าย และมีความทันสมัยครับสำหรับวันนี้ 814EFM วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ สวัสดีครับ